หลายๆท่านคงมีความสงสัยว่าเอ้ยถ้าเราจะเปลี่ยนยางเนี่ยเราจะดูยังไงเราจะเลือกยางยังไงและไอ้ตัวเลขบนยางเนี่ยมันคืออะไรเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปแนะนำกันถ้าเราจะเปลี่ยนยางเราต้องดูอะไรกันบ้างอย่างแรกเลยคือยางที่เราใช้อยู่เนี่ยมันเป็นยางเดิมหรือเปล่านะถ้ามันเป็นยางเดิมเนี่ยเราก็เลือกสเปคเดิมได้เลยหรือว่าถ้าเราจะเปลี่ยนล้อใหม่เปลี่ยนสเปคยางไปจากเดิมเราก็ควรที่จะดูความเหมาะสมของมันด้วยบางอันมันผิดกฎหมายนะแล้วก็อาจจะทำให้สมรรถนะในการขับขี่ลดลงหรือว่าทำให้สิ้นเปลืองเชื้อเพลิงมากขึ้นแต่ถ้าไม่ซีเรียสก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าให้แนะนำนะผมว่าก็ใช้สเปคเดิมมาดีแล้วเดี๋ยวเรามาดูความหมายตัวเลขบนยางแล้วกันว่ามันดูกันยังไงสมมุติว่านี่เป็นยางเดิมแล้วกันอ่าไอตัวสองสี่ห้าก็คือความกว้างของหน้ายางหน่วยเป็นมิลลิเมตรอ่าถ้าเราเปลี่ยน เปลี่ยนใช้ยางหน้ากว้างขึ้นมันอาจจะทำให้กินน้ำมันมากขึ้นอ่าแล้วก็ถ้าเราเปลี่ยนใช้หน้ายางเล็กลงมันก็อาจจะทำให้เกาะถนนน้อยลงตัวต่อมาสี่ห้าก็คือความหนาของหน้ายางตัวนี้ไม่ได้มีหน่วยเป็นมิลลิเมตรหรือว่าเซนติเมตรนะมันเป็นเปอร์เซ็นต์ที่คิดจากความกว้างของหน้ายาง ก็เอาสองสี่ห้าหารด้วยสี่สิบห้าก็จะออกมาเป็นหน่วยขนาด